วันนี้ไม่ได้ลงคลิป อื่นๆ <laughs> ไม่ได้ลงคลิปที่เคยลงนะคะ พวกพืชผักต่างๆ แต่ขอลงเป็นคลิปพูดนะคะ <laughs> ก็ยังถือ Hen of the Wood ดอกนี้อยู่ อยากเจออีกค่ะ สวยมากๆค่ะ สวยจริงๆ สวยมากเลย จะเล่าให้ฟังสมัยที่เป็นเด็กเรียนอยู่ปเจ็ด ปเจ็ดนั้นเรียนอยู่โรงเรียนสนามบินจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็จะมีเพื่อนที่เรียนห้องเดียวกันคนหนึ่งอ่ะ พ่อเขาทำงานอยู่ประมง ทำงานอยู่ประมง ประมงจังหวัดนะคะ เพื่อนเขาก็ชวนไปเที่ยวที่บ้านเขาค่ะ <laughs> ไปเที่ยวที่บ้านนะ ไป รู้สึกมีเพื่อนผู้ชายไปอีกคนนึง แล้วดูสิคะ พอไป พอเข้าไปในประมงอ่ะ มันจะเป็นบ่อปูน เป็นบ่อปูนซีเมนต์ หลายบ่อเลยค่ะ แล้วมันมีปลา <laughs> มีปลา ปลาตัวแบบนั้นแบบนี้ค่ะ บังเอิญไปมองเห็นปิ่นโตที่มันรั่วอยู่อ่ะ <laughs> พยายามตักปลาค่ะ พยายามที่จะตักเอาตัวปลาดูซิว่าเด็กน่ะ ซุกซนนะเด็กเนี่ยจะซนคือทำอะไรไม่รู้จักคิดนะคะ พอตักมุมนี้ปลามันก็ว่ายไปอีกมุมนั้นสรุปว่าวันนั้นนะคะ ไม่ ไม่ได้ปลาหรอกสักตัวหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็เอาเรือออกไปเป็นเรือพาย เขาเรียกเรือพายใช่ไหมคะ ที่เป็น ที่เป็นนั่งๆแล้วก็เรือพายนั่นแหละค่ะ อุ้ย อันนี้โชว์ว่า โชว์ว่าโลแบตเตอรี่ไม่รู้ว่าตัดไปหรือเปล่า น่าจะตัดเมื่อกี้วิดีโอน่าจะตัดค่ะ ตัดหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ คราวนี้ เรือที่พายน่ะ พอมองลงไปตรง ตรงน้ำน่ะมันเป็นแหน คงรู้จักแหนนะคะ แหนเยอะมากเลย ยิ่งมองลงไปแล้วน้ำมันคงลึกค่ะ เขาเรียกว่าบุ่งนะ จำได้ว่าเขาเรียกว่าบุ่ง ทำไมเรียกว่าบุ่งก็ไม่รู้ แล้วบอกพอยิ่งเพื่อนพายไปยิ่งกลัว เนี่ยค่ะ เด็ก เด็กทำอะไรไม่รู้จักคิดจริงๆ แล้วคิดว่าเพื่อนก็คงไม่ได้ถามพ่อแม่หรอกค่ะ ที่ ที่เอาเรือออกไปพายเนี่ย พ่อแม่รู้ก็คงไม่ให้เอาไปพายอ่ะ แล้วมันเคยมีข่าวนะคะ ว่าในบุ่งนั้นน่ะ มีคนไปทอดแหแล้วก็จมน้ำทีนี้แหนมัน มันมาคลุมอยู่ที่หัว ดันไม่ขึ้นนะคะ จำได้เลยอ่ะ ยิ่งได้เคยได้ยินข่าวอย่างนั้นนะคะ ยิ่งกลัว พอเพื่อนพายไปสักหน่อยนึง แล้วบอกว่า เรา เรา เราไม่ไปแล้วนะ ไปส่งเราขึ้นตรงฝั่งเถอะ เรา เราไม่ไป เรากลัว ดีนะว่าดีที่เพื่อนฟังค่ะ เพื่อนยอมพายกลับมาขึ้นฝั่งค่ะ อุ๊ย น่ากลัว มันน่ากลัว แล้วลองคิดดูสิคะเด็ก ๆ อะ เรือ เรือล่มแล้วจะทำยังไง โอ้โฮ กลัวมาก นึกมา กลัว กลัวจริง ๆ แล้วสมัยที่อยู่ ป. เจ็ด โรงเรียนนั้นนะคะ มันจะมีคุณครูที่เขาสอนวาดเขียน ใจดี๊ใจดีค่ะครูคนเนี้ย เขาจะจัดงานอะไรไม่รู้ จังหวัดจะจัดงานอะไรไม่รู้ค่ะ ครูเขาก็อยาก ห เอาผลงานของเด็กนักเรียนที่วาดน่ะค่ะ เอาไปติด คือ คือจำไม่ได้หรอก โอ้โฮ ป. เจ็ด ยังไม่ได้ใส่ใจอะไร แล้วไม่ใช่เป็นเด็กกิจกรรมด้วยนะคะ โอ้โฮ ลองคิดดู ป. เจ็ด สมัย พ.ศ. สองพันห้าร้อย ป. เจ็ด จำไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เจ็ด ขวบอยู่ ป. หนึ่ง นะคะ ก็คงประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสองสิบสาม นี่แหละมั้งคะ ครูเขาก็ให้วาดรูป ให้เด็กนักเรียนวาดรูป ไปนั่งดูครูเขาไงคะ ไปนั่งดูครูกับเพื่อน ๆ วาดรูป ครูเขาก็เลยบอกว่า ไหนลองวาด ก็เอามาวาด ก็เป็นวาดรูปพระ แล้วก็อุ้มบาตรน่ะค่ะ แล้วก็มีเณร คือเป็นคนที่วาดรูปไม่เป็นเลยนะคะ เป็นคนที่วาดรูปไม่เป็นเลย ก็วาดไปตามภาษาน่ะ ครูเขาก็บอกว่า "วาดไปเลย อยากวาดอะไรวาดไปเลย" ก็แสดงว่า เป็นภาพที่เอาไปติด อืม ไม่ได้เน้นความสวยงาม ไม่ได้เน้นว่าเป็นเด็กที่มีฝีมือค่ะนะคะ ก็วาดไป ครูคนนี้เป็นครูที่ใจดีจริง ๆ ใจดีมาก ๆ ค่ะ คราวนี้ ที่ขอนแก่นเนี่ย ตรงที่จะไปมอดินแดงเนี่ย เขาเรียกว่า ศาลอะไรไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว ดูซิ จำไม่ได้มันนานแล้วอะ มันนานมากแล้วอะ นึก ม นึกไม่ออกแล้วค่ะ <chuckles> พอจะเล่าให้ฟังแล้วนึกไม่ออกค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นการพูดซ้ำหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวโทษที ๆ พอมองไปบนตึกยอด Empire State นะคะ นึกถึงวันที่จุดพลุอะ สวยมาก ๆ เลย ที่จุดพลุบน บนตึกเอ็ม บนยอดตึก Empire State น่าจะเป็น เป็นการจุดพลุครั้งแรกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เนื่องจากว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ดังนั้นเนี่ย มันจะไม่มีการที่ให้คนมายืนชมจุดพลุที่แม่น้ำอีสต์เหมือนทุกครั้ง ทุกครั้งเนี่ยเรือของห้าง Macy's ห้า ลำจะจอดเรียงรายไปจนถึงสะพาน Brooklyn นะคะ พลุสวยมาก ๆ เลย แต่ไม่ได้มาดูตรงจุดนี้นะ เพราะถ้ามาดูตรงจุดนี้มันจะเห็นอยู่แค่ลำเดียวตรงเนี้ย เพราะว่าตึกนี้บัง จะมองอยู่ตรงอะพาร์ตเมนต์ของพวกเราค่ะ จะมองเห็น สี่ ลำเลยนะคะ ชอบดูมากเลย ชอบดูจุดพลุค่ะ ลืมไปเลย <chuckles> ว่าจะพูดอะไร ลืม ลืมแล้ว ลืมค่ะ ทางฝั่งแมนฮัตตันน่ะค่ะ ช่วงเนี้ยคือฟ้ายังไม่มืดเนี่ย ถ่ายรูปจะสวย หมายถึงถ่ายรูปพวกตึกพวกนี้นะคะ แต่ถ้าหากฟ้ามืดแล้วเนี่ย ถ่ายรูปตามตึกต่าง ๆ มันจะเป็นภาพออกมายังไงก็ไม่รู้ค่ะ มือถือ ถือ Honey ถือ Hen of the Woods อยู่ ก็เลยไม่ได้ซูมยอด Empire State ใกล้ ๆ ค่ะ เขาเป็นสีน้ำเงินนะคะ โอ้โฮ พวกอะพาร์ตเมนต์พวกเนี้ยค่ะ วิวจะสวย มองไปนั้นวิวสวย ยิ่งจะมีอะพาร์ตเมนต์หนึ่งที่สร้างอยู่ทางนู้นค่ะ สู๊งสูงเนี่ยมีคนแอบมองที่หน้าต่างนะคะนะ มีคนแอบมองอยู่ที่หน้าต่าง อืม มองไปเห็นเลย <chuckles> เขาคงจะมองดูว่า เอ๊ะ ผู้หญิง คนนี้แบกอะไร ตึกอะพาร์ตเมนต์ใหม่ค่ะ ของบริษัทของพวก ที่พวกเราอยู่นี่แหละ สูงมากเลยอะ คิดว่าน่าจะ เจ็ดสิบ กว่าชั้นแน่ โอ้โฮ แล้วดู ลอง ลองคิดดูวิวถ้ามองไปทางนี้นะคะ เคยมองวิวแมนฮัตตันเนี่ยจากมุมสูงที่สุดตอนที่นกกี้มานอน นกกี้เข้ามา นอนโรงแรมที่ Times Square น่ะค่ะ แล้วห้องที่นกกี้ ห้องนกกี้พักเนี่ย มันจะมองเห็น Empire State ใกล้ ๆ ค่ะ แล้วพอตอนเวลาเท่าเนี้ย มองจากห้องนกกี้ ที่ห้องนกกี้พักน่ะ มองออกไปมันสวยค่ะ สวยสวย ไม่รู้ว่ามีใครรู้จักนกกี้หรือเปล่านะคะ <chuckles> เนี่ยสวยดีนะนี่ที่ยังไม่มีเสียงเพลงขึ้นมาค่ะ คนยืนมอง <chuckles> คนยืนมอง เนี่ยค่ะ มันจะเป็นอะพาร์ตเมนต์ มันจะเป็นหน้าต่างแล้วเขาก็มองมา คืนนี้เป็นสีน้ำเงิน อันนั้นตึกนั้นก็ไม่รู้ตึกอะไรนะคะ เนี่ย ๆ ๆ สูง ๆ น่ะค่ะ สร้างนานแล้วนะ แต่ละตึกนั้นสร้างนานนาน โอ้ แต่โบสถ์ตรงนี้เป็นสีม่วง อยู่ตรงซอกเนี่ยค่ะเป็นสีม่วง ปกติโบสถ์ตรงเนี้ยเคยสังเกตเขาจะเปิดไฟสีคล้ายกับ Empire State แต่วันนี้โบสถ์นี้เป็นสีม่วง ขอบคุณท่านผู้ชมที่แวะเข้ามาฟังนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ สวัสดีค่ะ สวยนะคะ สวยจริง ๆ อร่อยด้วยค่ะ